อิหร่านเปิดตัวขีปนาวุธใหม่กัสเซมบาซีท่ามกลางความตึงเครียดกับสหรัฐ กรณีโครงการพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านและกิจกรรมทางทหารในภูมิภาค ขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งกัสเซมบาซีมีพิสัยการยิงราว 1,200 กิโลเมตร ซึ่งอิหร่านอ้างว่าสามารถโจมตีฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางได้ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีการปรับปรุงทั้งการนำทางและความคล่องตัว เพื่อเอาชนะการป้องกันแบบหลายชั้น และหลีกเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธได้อย่างคล่องแคล่ว กัสเซมบาซีสามารถระบุและโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายได้โดยไม่ต้องใช้ระบบ GPS โดยที่ยังมีความแม่นยำสูง กองทัพอิหร่านทดสอบขีปนาวุธกัสเซมบาซีครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา